โอ้โห ตะวันตกถึงกับออกปากเตือน ไทยกำลังติดกับดักสีเทาจากจีนและรัสเซียแบบไม่รู้ตัว ทุนไหลทะลักแต่ซ่อนพิษเอาไว้เต็มระบบ ขณะเดียวกัน ไทยกำลังก้าวขึ้นเป็นจุดร้อนใหม่ของมหาอำนาจสองขั้ว ท่ามกลางสงครามการค้า Trump สองจุดศูนย์ ที่บีบให้ชาติตะวันตกแห่ de-risk หนีจีนรัสเซียกันทั้งแถบ แต่สำหรับกรุงเทพ โอ้ย เรื่องมันไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะในมุมของไทยนี่คือโอกาสทองที่ต้องคว้า แต่ในมุมตะวันตก นี่คือกับดักที่พร้อมดูดทุกประเทศที่ก้าวพลาด อะไรคือความจริง อะไรคือเกมที่ซ่อนอยู่ และไทยกำลังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งโอกาส หรือกำลังเดินเข้าไปในอ้อมกอดที่แน่นเกินไปของสองมหาอำนาจ ฟังให้จบ คุณจะมองภูมิรัฐศาสตร์ไทยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ไทยกำลังถูกจับตามองอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน โลกตะวันตกส่งสัญญาณเตือนแรงขึ้นทุกสัปดาห์ ว่าประเทศของเรากำลังก้าวเข้าใกล้สิ่งที่พวกเขาเรียกว่ากับดักสีเทา พื้นที่ระหว่างผลประโยชน์กับความเสี่ยง พื้นที่ที่ไม่มีคำว่าแน่นอน และไม่มีใครช่วยเราได้ถ้าหลงทาง เพราะในขณะที่ปักกิ่งและมอสโกเร่งขยายอิทธิพลเพื่อช่วงชิงดุลอำนาจกับสหรัฐอเมริกาภายใต้ยุคทรัมป์สองก็กำลังใช้พลังทางเศรษฐกิจ บีบพันธมิตรให้ลดการพึ่งพาจีนและรัสเซีย คำว่า de-risk ถูกใช้ถี่ขึ้น แรงขึ้น และชัดเจนขึ้นว่าฝั่งตะวันตกต้องการให้ไทยเลือกข้าง แต่ประเทศไทยไม่ได้เดินเกมแบบนั้น เราเลือกใช้ยุทธศาสตร์ไผ่ลู่ลม สองจุดศูนย์ ลู่ไปตามแรงลมแต่ไม่หัก โน้มตัวให้โอกาส และไม่ปิดประตูใส่ใครทั้งสามฝ่าย นี่คือสิ่งที่ทำให้ไทยถูกจับตาหนักเป็นพิเศษ เพราะแม้จะดูเหมือนเดินเกมสมดุล แต่ยอดดุลการค้าที่ขาดไปถึง หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทกับจีน ตามข้อมูลของ เอส ซี บี อี ไอ ซี กลับทำให้ตะวันตกตั้งคำถามว่า ไทยกำลังได้ประโยชน์จริง หรือกำลังถูกดึงเข้าอิทธิพลจีนแบบไม่รู้ตัว ความกังวลไม่ได้หยุดแค่เศรษฐกิจ แต่ลามไปถึงภูมิรัฐศาสตร์ เมื่อไทยกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยของรัสเซีย หลังถูกคว่ำบาตรจากยุโรปและสหประชาชาติ ธุรกิจบางกลุ่มย้ายฐานมาไทย เงินรัสเซียไหลเข้าท่องเที่ยว ชุมชนขนาดใหญ่ตั้งในภูเก็ตและพัทยา จนราคาที่ดินพุ่งขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง ปี ตัวเลขนี้ทำให้วอชิงตันและบรัสเซลส์มองไทยเป็นช่องว่างในมาตรการลงโทษรัสเซีย คำถามจึงตามมาว่า ไทยกำลังช่วยเศรษฐกิจตัวเอง หรือกำลังเปิดประตูให้ทุนสีเทาไหลเข้ามาอย่างควบคุมไม่ได้ นั่นคือความกลัวของตะวันตก และมันไม่ใช่ความกลัวธรรมดา แต่เป็นความกลัวเชิงยุทธศาสตร์ เพราะไทยคือจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญเกินกว่าจะปล่อยผ่าน ไทยอยู่กึ่งกลางเส้นทางพลังงาน การค้า ดิจิทัล และเส้นทางใหม่ที่จีนกำลังวางรากฐาน ไทยจึงไม่ใช่ประเทศเล็กที่ไร้ความหมาย แต่เป็นพื้นที่ที่มหาอำนาจต่างต้องการรักษาอิทธิพลเอาไว้ ตะวันตกจึงถามคำเดียวว่า ไทยกำลังมองสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นโอกาส หรือกำลังเดินเข้าอ้อมกอดที่แน่นเกินไปของใครบางคน เพราะถ้ามองในมุมของพวกเขา การที่ไทยเปิดประตูให้จีนขยายอิทธิพลด้านโลจิสติกส์ เปิดพื้นที่ให้รัสเซียหลบแรงคว่ำบาตร และใช้ช่องว่างของนโยบายทรัมป์เพื่อดึงประโยชน์ทางภาษี มันดูเหมือนไทยกำลังเดินบนเส้นลวด เส้นที่ยาว แคบ และมีแรงดึงจากทั้งสามด้านพร้อมกัน แต่ในมุมของกรุงเทพ นี่คือเกมที่ต้องเล่น เพราะโลกไม่ใช่ยุคสงครามเย็นที่เราเลือกแค่ฝั่งซ้ายหรือขวา วันนี้คือยุคสีเทา ยุคที่ถ้าหยุดนิ่งคือแพ้ ถ้าเลือกข้างเร็วเกินไปคือเสียเปรียบ และถ้าหลงเชื่อคำเตือนจากฝ่ายเดียว เราก็อาจยอมมอบอำนาจต่อรองให้คนอื่นโดยไม่รู้ตัว ไทยกำลังถูกบีบให้พิสูจน์ว่า ประเทศเล็กในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จะสามารถยืนเป็นศูนย์กลางที่คุมเกมได้จริงหรือไม่ หรือจะถูกดูดเข้าสู่วงอิทธิพลของจีนและรัสเซีย แบบที่ตะวันตกกังวลมาตลอดสองปีที่ผ่านมา แต่เรื่องที่ทำให้สถานการณ์ซับซ้อนกว่าเดิม คือตัวเลข ข้อมูลจริง และสัญญาณทางเศรษฐกิจที่ไหลเข้ามาแบบไม่หยุด ตัวเลขขาดดุลการค้า ตัวเลขการท่องเที่ยว ตัวเลขการลงทุน ทั้งหมดเชื่อมต่อกันอย่างแม่นยำ จนเกิดคำถามว่า ไทยกำลังเป็นผู้เล่น หรือกำลังถูกเล่นอยู่กันแน่ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด และยังมีอีกหลายชั้นที่ซ่อนอยู่ใต้พรมทางการทูต เพราะเมื่อเราขุดลึกลงไปอีกชั้น เราจะเห็นว่าจีนไม่ได้มองไทยแค่คู่ค้า รัสเซียไม่ได้มองไทยแค่จุดท่องเที่ยว และสหรัฐก็ไม่ได้มองไทยแค่พันธมิตรเก่า ทั้งสามกำลังมองไทยเป็นตัวแปรยุทธศาสตร์ ชิ้นส่วนสำคัญในเกมแย่งผลประโยชน์ของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เกมที่ไม่มีคำว่าเมตตา มีแต่ผลประโยชน์ และมีแต่ผู้ที่อ่านเกมเร็วเท่านั้นที่รอด และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของมุมมองจากตะวันตก ที่ทำให้พวกเขายืนยันว่า ไทยกำลังเดินเข้าใกล้กับดักสีเทา มากกว่าที่คนไทยส่วนใหญ่รู้ตัว แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่ใช่ภาพใหญ่สุด เพราะในตอนต่อไป เราจะขยายเลนไปดูจีนแบบเต็มเฟรม และคุณจะเห็นว่าเหตุใดปักกิ่งจึงต้องการไทยมากกว่าที่เคย และทำไมเส้นทางรถไฟ ท่าเรือ พลังงาน รวมถึงอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า ถึงได้วางบนผืนแผ่นดินไทยอย่างแม่นยำจนตะวันตกรู้สึกหนาวขึ้นทุกปี นี่คือจุดที่เกมเริ่มชัด และจุดที่แรงกดดันจะพุ่งขึ้นแบบก้าวกระโดด เตรียมเข้าสู่ความจริงลึกชั้นถัดไป เพราะเกมที่จีนวางในไทย ซับซ้อนกว่าที่ใครคิด และอาจเป็นตัวกำหนดอนาคตภูมิภาคทั้งหมด
จีนรู้ดีว่าความเสี่ยงใหญ่ที่สุดของตัวเองไม่ได้อยู่ที่กองทัพสหรัฐ แต่ซ่อนอยู่ที่ช่องแคบมะละกา คอขวดของโลกที่สินค้าน้ำมันและพลังงานของจีนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องผ่าน และถูกควบคุมทางยุทธศาสตร์โดยวอชิงตันแทบทั้งหมด หากวันหนึ่งช่องแคบนี้ถูกปิด เศรษฐกิจจีนจะชะงัก เส้นเลือดใหญ่ด้านพลังงานหยุดไหล และปักกิ่งจะเสียเปรียบแบบไม่ทันตั้งตัว เพราะฉะนั้นจีนต้องการทางออก ต้องการเส้นทางใหม่ที่ไม่ถูกคุมโดยอเมริกา และคำตอบนั้นชัดเจนกว่าที่คิด นั่นคือไทย ไทยคือ key piece ของแผนใหญ่ที่จีนวางมานานเป็นสิบปี แผนที่ไม่ได้มีแค่การค้า แต่เป็นการแก้จุดตายของประเทศ และทำให้จีนไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของภูมิรัฐศาสตร์อีก หนึ่ง เส้นทางบายพาสมาลากา รถไฟความเร็วสูงจีนลาวไทย เส้นคุนหมิง เวียงจันทร์ กรุงเทพ โครงการยักษ์มูลค่า หนึ่งจุดแปด หมื่นล้านดอลลาร์ ที่เริ่มก่อสร้างในฝั่งไทยปี สองหกห้าแปด และคาดว่าจะแล้วเสร็จใน สองหกเจ็ดศูนย์ นั่นหมายความว่าเมื่อเส้นนี้เปิดใช้จริง สินค้าจีนจะสามารถทะลุลงสู่อ่าวไทยได้ โดยไม่จำเป็นต้องผ่านมาลากาอีกต่อไปแม้แต่นิดเดียว นี่ไม่ใช่แค่โปรเจกต์โลจิสติก แต่มันคือยุทธศาสตร์ลดการขู่บีบของสหรัฐแบบถาวร สอง ไทยกลายเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อเลี่ยงภาษีทรัมป์ เมื่ออเมริกาใช้มาตรการภาษีลูกโซ่ เก็บภาษีรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปักกิ่งไม่รอให้ตลาดสหรัฐหายไป แต่เลือกเดินเกมใหม่ผลิตจากไทยแล้วส่งออกไปอเมริกาแทน เพราะกฎภาษีของทรัมป์ไม่สามารถตีความได้ว่าเป็นสินค้าจีนได้ถ้าผลิตในไทย นี่คือเหตุผลที่ บี วาย ดี และ Great Wall ทุ่มเงินลงทุนรวม สี่พัน ล้านดอลลาร์ ตั้งโรงงาน ห้า แห่งบนผืนแผ่นดินไทย และวางเป้าหมายส่งออก สอง ล้านคันต่อปี โดยใช้ตรา Made in Thailand เพื่อทะลุเข้าไปในตลาดอเมริกาอย่างถูกกฎหมาย นี่คือเกมที่คำนวณละเอียด และไทยคือทางผ่านสำคัญที่จีนเลือกใช้ เพื่อไม่ถูกอเมริกาตัดทางทำมาหากิน สาม แม้เงินจีนไหลเข้ามหาศาล แต่ไทยยังขาดดุลการค้ากับจีน หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาท ตามการวิเคราะห์ของ เอส ซี บี อี ไอ ซี ตัวเลขนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะมันสะท้อนดุลอำนาจที่จีนเหนือกว่าในเชิงเศรษฐกิจอย่างชัดเจน และเป็นข้อมูลที่ทำให้โลกตะวันตกตั้งคำถามว่า ไทยกำลังได้เปรียบ หรือกำลังถูกผูกมัดโดยไม่รู้ตัว กรณีเรือดำน้ำ เอส สองหก ที ที่ไทยถูกบังคับให้ต้องใช้เครื่องยนต์จีนแทนเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู จากเยอรมัน เพราะถูกแซงชั่น เป็นสัญญาณเตือนชัดเจนว่าไทยต้องรับเงื่อนไขสีแดงบางอย่าง เพื่อแลกกับการเดินเกมร่วมกับปักกิ่ง และเงื่อนไขเหล่านี้ไม่ได้เป็นประโยชน์กับไทยในระยะยาวเท่าใดนัก ทั้งหมดนี้คือภาพที่ทำให้ตะวันตกกังวล กังวลว่าไทยอาจกำลังตกอยู่ในวงโคจรจีนในแบบที่เราไม่รู้ตัว เพราะจีนได้ทางยุทธศาสตร์ ได้เส้นทางโลจิสติก ได้ฐานผลิต ได้ทางออกสู่ตลาดอเมริกา ได้การยอมรับจากชาติอาเซียน และได้พื้นที่ยึดโยงทางการทูตแบบแน่นหนา ส่วนไทยได้อะไร ได้การลงทุนจำนวนมาก ได้การจ้างงาน ได้โครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ก็แลกมาด้วยการขาดดุลสูงเป็นประวัติการณ์ และความเสี่ยงจากการถูกมองว่ากำลังเอนเข้าไปข้างจีนมากกว่าที่ควร นี่คือคำถามสำคัญของยุคนี้ ไทยกำลังเดินเกม หรือกำลังถูกเดินเกม และคำตอบนี้ยังไม่ชัดเจนพอ จนกว่าจะดูอีกครึ่งหนึ่งของภาพ ครึ่งที่เกี่ยวกับรัสเซีย ผู้กำลังใช้ไทยเป็นท่อลำเลียงเศรษฐกิจหลังถูกโลกคว่ำบาตร ในตอนต่อไป คุณจะเห็นว่ารัสเซียมองไทยเป็นมากกว่าจุดท่องเที่ยว แต่เป็นจุดหลบพายุ จุดพักเงิน และจุดเชื่อมต่อที่ทำให้รัสเซียยังยืนได้ท่ามกลางแรงกดดันของสหประชาชาติและยุโรป และเมื่อจีนกับรัสเซียต่างมีเหตุผลลึกซึ้งในการใช้ไทยเป็นฐานยุทธศาสตร์ สถานการณ์ที่แท้จริงของประเทศเราจะชัดขึ้นอย่างน่าตกใจ เตรียมเปิดชั้นต่อไปของความจริง เพราะความเร้าอารมณ์กำลังเข้มขึ้น และการวิเคราะห์สถานการณ์จะลึกกว่าเดิมแบบเท่าตัว
รัสเซีย ประเทศที่เคยพึ่งพาการค้ากับยุโรปอย่างมหาศาล ถูกตัดออกจากระบบการเงินโลก ถูกปิดท่า ถูกปิดธุรกรรม และถูกบีบให้ต้องมองหาทางรอดใหม่ หลัง อี ยู และ ยู เอ็น กดคว่ำบาตรแบบเข้มข้นที่สุดในรอบหลายทศวรรษ ในสภาพที่พายุคว่ำบาตรโหมกระหน่ำ รัสเซียต้องหาที่หลบลม พื้นที่ที่ไม่เพียงแค่รับนักท่องเที่ยว แต่ต้องรับเงิน รับธุรกิจ รับการเคลื่อนย้ายของทุนที่ไม่อยากถูกตรวจสอบ และไทยคือจุดยุทธศาสตร์ที่ตอบโจทย์ที่สุด เพราะไทยไม่ได้รวมคว่ำบาตร ไม่ได้ห้ามธุรกรรมรัสเซีย และไม่ได้ตัดความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจตามแนวทางตะวันตก ผลลัพธ์คือไทยกลายเป็น safe zone ที่สำคัญของชาวรัสเซียในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หนึ่ง ไทยคือศูนย์กลางท่องเที่ยวของรัสเซีย ปี สองหกห้าแปด มีนักท่องเที่ยวรัสเซียเข้าสู่ประเทศไทย หนึ่งจุดสี่แปด ล้านคน สร้างเงินสะพัด หนึ่งแสนล้านบาท ตามตัวเลขจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย community รัสเซียขยายตัวใหญ่ทั้งในภูเก็ตและพัทยา คาเฟ่ ร้านอาหาร บริการต่างๆ เริ่มกลายเป็นรัสเซียเป็นส่วนหนึ่งของเมือง ไม่ใช่แค่ผู้มาเยือน และการไหลบ่าของประชากรชั่วคราวนี้ทำให้ราคาที่ดินพุ่งขึ้น สองสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาอันสั้น นี่คือสัญญาณที่บอกว่ารัสเซียไม่ได้มาเที่ยว แต่มาสร้างรากฐานใหม่ สอง ไทยกลายเป็นช่องทางการค้าระดับใหญ่ ในช่วงที่รัสเซียโดนปิดล้อมทางเศรษฐกิจ ไทยนำเข้าปุ๋ยและน้ำมันจากรัสเซียมูลค่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์ต่อปี ตามข้อมูลของกรมศุลกากร สำหรับรัสเซีย นี่คือเส้นเลือดเศรษฐกิจที่ยังคงไหลอยู่ ในวันที่หลายประเทศหยุดซื้อ แต่ไทยไม่หยุด และการที่ไทยยังเปิดประตูทางค้ากับรัสเซีย ทำให้กรุงเทพกลายเป็นหนึ่งในช่องทางรอดที่สำคัญของมอสโก แบบที่ทั้งยุโรปและอเมริกากังวลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สาม ปัญหาทุนสีเทาคือสิ่งที่ตะวันตกจับตาหนักที่สุด เพราะเมื่อมีคน มีธุรกิจ และมีเงินจำนวนมากไหลเข้ามาในเวลาอันรวดเร็ว โอกาสที่เงินผิดกฎหมายจะปะปนเข้ามาก็สูงตามไปด้วย องค์กรสืบสวนระหว่างประเทศอย่าง โอ ซี ซี อาร์ พี พบสัญญาณการฟอกเงินของกลุ่มโอลิการ์คผ่านคอนโดและที่ดินในไทย เส้นทางเงินที่ไม่มีที่มา ธุรกรรมที่ใช้ตัวกลาง และกลุ่มทุนที่เข้ามาซื้อทรัพย์สินอย่างรวดเร็วผิดปกติ ทั้งหมดนี้กลายเป็นจิ๊กซอว์ที่เชื่อมต่อกันได้ ว่ามีบางอย่างกำลังไหลเข้ามาภายใต้เงาของสงคราม นอกจากนั้นยังเกิดความขัดแย้งภายในพื้นที่ท่องเที่ยว โดยเฉพาะในภูเก็ต รายงานของภูเก็ตนิวส์ชี้ว่ามีเหตุปะทะระหว่างชาวรัสเซียกับคนไทยในอาชีพไกด์และขับรถ เพราะบางกลุ่มเข้ามาทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต แย่งรายได้ที่สงวนไว้สำหรับคนไทย นี่คือผลกระทบโดยตรงที่ไม่ได้อยู่ในระดับประเทศ แต่อยู่ในระดับชีวิตคนท้องถิ่น และเป็นจุดที่ก่อให้เกิดความตึงเครียดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้ทำให้ได้ภาพใหญ่ที่ชัดเจนขึ้น รัสเซียกำลังใช้ไทยเป็นทั้งที่พักลม ที่จอดเงิน ที่เตรียมขยายฐานเศรษฐกิจ และเป็นประตูสำคัญที่จะทำให้มอสโกยังคงหายใจได้ท่ามกลางการปิดล้อมทางเศรษฐกิจจากโลกตะวันตก คำถามคือไทยกำลังได้อะไร คำตอบคือได้เม็ดเงินที่หมุนเวียนอย่างรวดเร็ว ได้แรงหนุนด้านการท่องเที่ยว ได้การนำเข้าพลังงานราคาดี แต่ในอีกด้านหนึ่ง ไทยกำลังเสี่ยงจะกลายเป็นท่อน้ำเลี้ยงของรัสเซีย ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม
และเมื่อเส้นทางนี้ถูกจับตาจากทั้ง อี ยู และสหรัฐ แรงกดดันจากต่างประเทศก็อาจเข้ามาเร็วและหนักกว่าที่คิด นี่คือจุดที่ไทยต้องคุมเกมให้ได้ เพราะการเปิดประตูให้รัสเซียมากเกินไป อาจทำให้ไทยมองว่าเลือกข้าง และถูกโยงเข้าสู่ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โดยเราไม่ได้ตั้งใจแม้แต่นิดเดียว แต่คำถามสำคัญที่สุดยังอยู่ข้างหน้า เมื่อจีนกับรัสเซียต่างใช้ไทยเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ แล้วสหรัฐมองเห็นอะไร อเมริกากำลังทำอะไรอยู่ แล้วไทยอยู่ตรงไหนในสายตา Trump สองจุดศูนย์ ในตอนต่อไป เราจะเจาะลึกแรงกดดันจากทางตะวันตก แรงกดดันที่อาจกำหนดอนาคตของไทยทั้งประเทศ นี่คือช่วงที่เกมจะเริ่มเข้มที่สุด และการวิเคราะห์สถานการณ์จะพาคุณไปสู่เบื้องหลังที่ยังไม่ถูกพูดถึง เตรียมพร้อมสำหรับความจริงชั้นลึก เพราะความเร้าอารมณ์กำลังทวีคูณ และก้าวต่อไปจะเป็นจุดที่ทำให้หลายคนมองประเทศไทยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ไทยก้าวเข้าสู่ปี สองหกห้าแปด พร้อมการตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การทูตสมัยใหม่ ไทยเข้าร่วมกลุ่ม บี อาร์ ไอ ซี เอส กลุ่มเศรษฐกิจที่มี จี ดี พี รวม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลก เป็นตลาดกำลังเติบโต เป็นเวทีใหม่สำหรับการค้าการลงทุน และเป็นพื้นที่ที่ไม่ถูกกำกับโดยกติกาตะวันตกแบบเดิมอีกต่อไป นี่คือก้าวสำคัญ เพราะมันเปิดประตูสู่ตลาดใหม่ เปิดโอกาสใหม่ และให้ไทยมีพื้นที่ต่อรองมากขึ้นกับสหรัฐ จนเห็นได้ชัดจากดีลที่เกิดขึ้นในเดือนตุลาคมปี สองหกห้าแปด เมื่อทรัมป์ยอมลดภาษีสินค้าไทยบางรายการ เพื่อดึงไทยกลับเข้าความสัมพันธ์ที่อเมริกาควบคุมได้มากขึ้น และในอีกด้านหนึ่ง จีนและรัสเซีย คู่ค้าหลักของกลุ่มบริกส์ ไม่กดดันไทยในประเด็นประชาธิปไตย สิทธิมนุษยชน หรือกฎเกณฑ์การเมืองภายในอย่างที่ยุโรปและวอชิงตันทำ นี่ทำให้การเคลื่อนตัวเข้าหาบริกส์กลายเป็นพื้นที่ที่ไทยสามารถหายใจคล่องกว่า และต่อรองผลประโยชน์ได้มากกว่าในระบบโลกแบบเดิม แต่ประตูทุกบานล้วนมีเงื่อนไขและความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ในรอยต่อของผลประโยชน์ คือสิ่งที่ไทยต้องมองให้ขาด เพราะเมื่อไทยเปิดประตูให้ทุนจีนและรัสเซีย กระแสเงินที่ไหลเข้ามาไม่ได้มีแต่เงินขาว ตามตัวเลขของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนในปี สองหกห้าแปด ทุนจากจีนและรัสเซียไหลเข้าไทยกว่า หนึ่งล้านล้านดอลลาร์ ตัวเลขที่ดูงดงาม แต่ในนั้นมีเงินสีเทาปะปนจำนวนมาก ทั้งจากสแกมออนไลน์ของจีน ในรูปแบบที่เรียกว่า Pig Butchering มูลค่ากว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์ตามข้อมูลของ Chainalysis และเงินรัสเซียที่หลบการคว่ำบาตรผ่านการซื้ออสังหาริมทรัพย์ การตั้งบริษัทตัวกลาง รวมไปถึงการลงทุนที่ไร้ที่มาที่ไป ที่องค์การ โอ ซี ซี อาร์ พี เตือนว่ากำลังแทรกเข้ามาใน Southeast Asia อย่างต่อเนื่อง ตะวันตกมองสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือน และยกตัวอย่างเพื่อนบ้านของไทยเป็นกรณีศึกษา กัมพูชาเคยฟอกเงิน สองหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ จนเกิดวิกฤตสีหนุวิล เมืองที่เคยรุ่งเรืองพังทลายลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกทุนผิดกฎหมายยึดครองและไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป ลาวและเมียนมาติดกับดักหนี้จีนกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ตามรายงานของธนาคารโลก จนเสถียรภาพทางการคลังสั่นคลอน และสูญเสียอำนาจต่อรองเกือบทั้งหมด ทั้งหมดนี้ถูกยกขึ้นมาเตือนประเทศไทยว่าเรากำลังเดินอยู่บนเส้นบางๆ เส้นที่มีด้านหนึ่งเป็นโอกาสทองของโลกใหม่ และอีกด้านเป็นหลุมดำของทุนสีเทาที่พร้อมกลืนทุกอย่าง หากไทยก้าวพลาดเพียงก้าวเดียว แต่ไทยก็รู้ดีว่าการเมืองโลกวันนี้ไม่ใช่สงครามเย็น ไม่ใช่โลกสองสีที่ต้องเลือกข้างแบบตายตัว มันคือโลกสีเทา โลกที่ทุกมหาอำนาจมีประโยชน์แอบแฝง โลกที่ไม่มีคำว่ามิตรแท้ แต่เต็มไปด้วยพันธมิตรตามผลประโยชน์ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ไทยเลือกเป็นไผ่ที่ลู่ลม ลู่แต่ไม่ล้ม รับแรงลมทุกทิศทาง แต่ไม่เอนเข้าหาจีนจนเกินไป ไม่ยอมกลายเป็นท่อน้ำเลี้ยงของรัสเซีย ไม่ผูกตัวเองกับอเมริกาแบบหมดรูป แต่ยืนอยู่กึ่งกลาง แบบที่ยังคงรักษาผลประโยชน์ของตัวเองได้มากที่สุด นี่คือวิธีเดียวที่ประเทศอย่างไทยจะยืนอยู่กลางพายุโลกสีเทา โดยไม่ถูกดูดหายไปในเกมของมหาอำนาจ เพราะไทยรู้ดีว่าคำเตือนจากตะวันตก คำแนะนำจากยุโรป คำตักเตือนจากวอชิงตัน แม้จะฟังดูเป็นมิตร แต่แท้ที่จริงแล้วมักห่อด้วยผลประโยชน์มากกว่าไมตรีเสมอ และโลกยุคนี้รางวัลจะตกอยู่กับคนที่ฟังทุกฝ่าย แต่เชื่อใจการวิเคราะห์ของตัวเองมากที่สุด นี่คือบททดสอบสุดท้ายของคลิปนี้ และคือบททดสอบใหญ่ของประเทศไทยในยุคโลกสีเทา การเดินเกมที่จะกำหนดอนาคตของประเทศหลายสิบปี ไม่ว่าจะเลือกเป็นไผ่ที่ยืดหยุ่น หรือเลือกแข็งทื่อจนหัก